ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องครับสำหรับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์นอกจากฝีมืองานแสดงแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องหัวใจที่หลายคนนั้นยังสงสัยอยู่ว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์ของพระเอกหนุ่มกับนางเอกรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรเป็นอย่างไรกันแน่ท่ามกลางที่เมื่อวานนี้ 2 พฤศจิกายนเหล่าทัพสื่อมวลชนสายบันเทิงก็กรูไปที่งานอีเวนท์ที่เจ้าตัวไปร่วมงานหวังว่าพระเอกหนุ่มนั้นจะได้แย้มคำตอบแต่ทว่าก็ชวดกันยกแผงซึ่งคาดว่าเจ้าตัวนั้นน่าจะไปตอบเรื่องทั้งหมดในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ขณะที่นนกุลนั้นก็ตอบหนึ่งเรื่องก็คือซีรีส์วายอย่างเรื่องหอมกลิ่นความรักที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่งมาอย่างต่อเนื่องและคืนนี้ก็ต้องส่งตัวละครนั้นกลับสู่นิยายก็คือลาจอนั่นเองคนไหนที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้ก็สามารถรอชมกันได้
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ EP 12 นะครับ EP สุดท้ายก็จะจบเลยนะครับ ก็หวังว่า จะได้เจอทุกคนที่โรงหนังนะครับ หรือถ้าไม่มีโอกาสได้เจอก็ฝากติดตามทางบ้านด้วยนะครับ
ลุ้นไหม
รู้สึกใจหายไหมคะมันจะจบแล้วมามันจะจบแล้ว
ก็ใจหายเหมือนกันครับเพราะว่าอยู่กับเรามา 12 ปีแล้วก็ผ่านกันมาเป็นปีครับแต่สุดท้ายก็ดีใจครับที่มันเดินทางมาถึงจุดที่ตัวละครเรา ได้มาถึงจุดที่ happy แล้ว
spoil ได้ไหมคะว่า EP สุดท้ายแฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้าง
โอ้เดี๋ยวไปดูที่ตอนดีกว่าครับผมยังไม่อยาก spoil ครับ